สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวปืนยิงหนังสติ๊ก สิบหก แรงดึงนะครับ หัวนี่เป็นอัลลอยนะครับวันนี้สวยมากนะครับ สิบหก แรงดึงตัวใหม่นะครับ ซึ่งตัวนี้นะฮะมีแถมของหลายอย่างครับ มีแถมยางสองชุด นะครับลูกดอกสองอันยางยิงปลาหนึ่งเส้น ลูกกระสุนหนึ่งร้อยนัดนะครับ แถมกล้องอย่างยาวหนึ่งอันนะครับ แล้วก็อันนี้ ที่จับสามทางนะครับ ซึ่งตัวนี้ ท้ายถอดได้นะครับ ตัวนี้ท้ายถอดได้ช่วงนี้จัดโปรพิเศษนะครับ พันหกร้อยห้าสิบนะครับพันหกร้อยห้าสิบนี่ครับ สินค้าตามที่ถ่ายนี่นะครับ แถมยางนะฮะแล้วก็ลูกดอกสองอันยางยิงปลาหนึ่งเส้น แล้วก็ลูกกระสุนหนึ่งร้อยนัดนะฮะแถมกล้องอย่างยาวนะจ๊ะอ่า ราคาโปรโมชั่นนะครับพันหกร้อยห้าสิบส่งถึงบ้านนะครับ สนใจติดต่อนะครับ ศูนย์หกศูนย์ แปดแปดหกศูนย์ หนึ่งหนึ่งหก นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ